บางคนมันคบเฉยๆอ่ะมันไม่ฟัง พระมาเทศน์ยังไม่อยากฟังเลย พอรู้ว่าพระจะมาถอย แต่พอเขาชวนไปกินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เห็นเขาขนเหล้าขนเบียร์ไปมันไป ตังก็ไม่ออกหรอกแต่หน้าด้านเป็นนั่งปลอมเขางั้นกินอิ่มแล้วลุกหนี ใช่ไหม ทีงานแต่งงานมีที่ไหนงานปอยหลวงมีที่ไหนไป บริจาค20 บาทกินตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงคืน นี่ดูที่มนุษย์อ่ะ ที่พระจะมาเทศน์นั้นบอกไม่ไปอ่ะกลัวได้ถวายกันเทศนะดูมันทำ คบคนดีอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องฟัง ฟังว่าคนดีเขาพูดยังไงเขาสอนยังไงเขาใช้ชีวิตยังไง คนที่คบคนดีแต่ไม่ฟังเหมือนทัพพีอยู่กับหม้อแกง ท่านทั้งหลายคงเข้าครัวกันจนชิน ทัพพีเนี่ยมันคนแกงอยู่ทุกมื้อทุกวันนะ แต่มันไม่เคยรู้รสชาติหรอกแต่คนที่รู้รสชาตินะคือพ่อครัว เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราคบคนดีอย่าคบแบบทัพพีนะ ต้องคบแบบผึ้ง ผึ้งคบดอกไม้ ผึ้งเนี่ยฉลาดมากดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมดอกไม้ที่มีน้ำหวานอยู่ที่ไหน ผึ้งจะบินไปดูดเอาน้ำหวาน มาผสมผสานกลายเป็นน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นคบคนดีต้องคบแบบผึ้งคบดอกไม้ อย่าไปคบคนดีแบบกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว ที่นี่มีสระ กบคงเยอะ กบเฒ่านี่มันก็นั่งอยู่ชายฝั่งน่ะ กอบัวเต็มไปหมด ดอกบัวผลิบานส่งกลิ่นหอมเช้าเช้าผึ้งบินมา แตะที่เกสรบัว เอาน้ำหวานไป เอาน้ำหอมไป กบเฒ่ามันก็นั่งร้องอยู่นั่นน่ะมันไม่ได้กินน้ำหวานหรอก ไม่ได้กินเกสรหรอก แล้วก็ตายไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราคบคนดีอย่าคบแบบทัพพีคบหม้อแกง ต้องคบแบบพ่อครัว คบหม้อแกงคบแล้วกินอิ่มนอนอุ่น คบแบบผึ้งคบดอกไม้คบแล้วได้น้ำหวานไปกินไปดื่ม คบแบบผึ้ง แสวงหา เกสรบัว หรือดอกบัว อย่าไปคบแบบกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว การคบคนดีเนี่ยชีวิตเราดีขึ้น คบแล้วฟังคนดีเราก็จะฉลาดขึ้น อาตมาเคยเจอพระฝรั่งรูปหนึ่ง เรียนหนังสือจบแล้วไม่เรียนต่อ พ่อแม่เตือนอะไรไม่ฟังอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเองกินเหล้าเมายา วันหนึ่งไปเที่ยวบ้านเพื่อน เพื่อนทิ้งหนังสือธรรมะไว้ที่โต๊ะรับแขกหยิบหนังสือธรรมะขึ้นมาอ่าน เกิดซาบซึ้งใจมากๆอยากบวชขึ้นมาถือหนังสือธรรมะ ขึ้นรถไปเลยไปที่สมาคมพุทธศาสนาแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ เขากำลังทำวัดสวดมนต์อยู่ เหมือนพวกเราเนี่ย เขากำลังทำวัดสวดมนต์อยู่ทีนี้ฝรั่งคนนี้นี่มันไม่รู้เลยอะไรคือธรรมะธรรมโมอะไรคือพุทธศาสนา แต่อ่านหนังสือเล่มนั้นจบมันอยากบวชมาก ถือหนังสือเล่มนั้นเดินเข้าวัดไป ชาวบ้านนุ่งขาวห่มขาวกำลังทำวัดสวดมนต์ฝรั่งคนนี้สวมรองเท้าเดินตัดขึ้นมาเลย ผ่านหน้าอาสนะสงฆ์ขึ้นมา ไหว้ยังไม่ไหว้กราบยังไม่กราบ มายืนถามพระว่าหลวงพ่อผมอยากบวช หลวงพ่อก็มองว่าโอ้ดูมนุษย์คนนี้สิ ทำไมมันจึงโง่ได้ขนาดนี้ เดินขึ้นมาหาพระรองเท้ามันยังไม่ถอดเลย คุณโยมเชื่อไหม คนที่เคยโง่ถึงขนาดนี้นะ พอได้ฟังธรรมะจากพระรูปนั้น ตัดสินใจบินมาบวชที่ประเทศไทย บัดนี้กลายเป็นพระฝรั่งผู้ใหญ่ใจดีบินไปสอนพระพุทธศาสนาที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้ว เนี่ย คนโง่พอมาคบคนดีพอมาฟังพระธรรมคำสอนได้บวช บินกลับไปสอนชาวโลก เพราะฉะนั้นถ้าเราคบคนดีแล้วฟังคนดีชีวิตเรามันดีขึ้นทุกวันทุกคืน แต่ถ้าเราคบคนดีแล้วไม่รู้จักฟังคนดี คบกันเป็น10 ปีไม่มีประโยชน์ บางคนไปอยู่ใกล้คนดีไม่ฟังคนดี แต่ไปริษยาคนดี มีไหมอย่างนี้ มี พระฉันนะ คนจูงม้าให้พระพุทธเจ้าไปบวชเนี่ย ให้เจ้าชายสิทธัตถะไปบวชนะ ไปบวชตามพระพุทธเจ้าแต่ไม่ฟังธรรมของพระองค์ ไปนั่งอยู่หน้าวัด ใครเข้าวัด ก็ริษยา กลัวว่าเขาจะมาเกาะพระพุทธเจ้า สุดท้ายคนคนนี้ไม่ได้ธรรมะอะไรเลยจนพระพุทธเจ้านิพพานไป แกก็ไม่ได้ธรรมะอะไร เห็นไหมพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้โปรดทุกคนนะคนบางคนก็โปรดได้บางคนโปรดไม่ได้พระองค์ก็ทิ้ง ก็ต้องปล่อยไป นี่เรียกว่าอยู่ใกล้คนดีแต่ไม่ฟังคนดี อีกองค์หนึ่งคือพระเทวทัต ไปบวชอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่ไปริษยาพระพุทธเจ้าหาว่าพระองค์มีคนนับถือเยอะแยะทำไมไม่มานับถือฉันบ้าง พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ฉันก็เป็นกษัตริย์ก็ไปริษยาพระองค์ท่าน สุดท้ายเป็นยังไงถูกแผ่นดินสูบ นี่เรียกว่าอยู่ใกล้คนดีแต่เหมือนทัพพีอยู่ใกล้หม้อแกงไม่มีประโยชน์ ส่วนคนที่อยู่ใกล้คนดีแล้วมีประโยชน์เป็นใครเช่นพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า วันหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดพราหมณ์คนนั้น พระสารีบุตรยืนถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังพระพุทธเจ้า พัดไปพัดมาพัดไปพัดมาถือโอกาสฟังธรรมด้วย พอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบคนที่มาขอฟังธรรมโดยตรงนี่นะ ได้แค่เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่พระสารีบุตรยืนพัดพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหลังนะ ไม่ได้ฟังธรรมโดยตรงนะแอบฟังครูพักลักจำ บรรลุธรรมก่อนอีก เป็นดังนั้นไปเห็นไหม เนี่ยคนมีปัญญารู้จักฟัง พระสารีบุตรเลยกลายมาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาพระพุทธเจ้า เพราะแอบฟังพระพุทธเจ้าครูพักลักจำ ดังนั้นท่านทั้งหลายถ้ามีคนดีอยู่ที่ไหน พาตัวเองไปคบคนดี คบคนดีแล้วฟังคำสอนของคนดี ฟังคำสอนของคนดีแล้วมาถึงข้อที่สามต้องคิดอย่างคนดี คบอย่างเดียว ยังไม่พอต้องฟัง ฟังอย่างเดียวยังไม่พอต้องคิดคิดอย่างคนดี คิดอย่างคนดีคือคิดยังไง คือคิดด้วยปัญญา คิดด้วยปัญญา คิดมีเหตุมีผล มนุษย์เรานี้คิดกันทุกคืนทุกวันนะ แต่บางทีไม่ได้คิดด้วยปัญญาหรอก อย่างอาตมาเอาผ้าห่มมาแจกนี่นะ บางคนมันก็มีปัญญามันก็อนุโมทนา ว่าอาตมาบำเพ็ญทาน แต่คนมันไม่มีปัญญามันก็มองว่าเอามาแจกทำไมปีที่แล้วก็เอามาปีนี้เอามาทำไม นะดูดิ ดูคนโง่มันคิดสิ แทนที่จะอนุโมทนายกมือสาธุมันบอกว่าเอามาทำไม มาดูถูกคนเชียงรายหรือยังไงเราไม่ได้จนเนี่ย นี่คนคิดอย่างนี้ก็มีนะ บางคนมันได้แล้วปีนี้มันไม่ได้มันมาด่าเราอีก ทำไมฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนี่ยดูดิคนโง่มันคิด เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเราต้องคิดอย่างคนมีปัญญานะ คิดมีเหตุมีผล พวกเรานี่อยากจะคิดยังไงก็คิด บางคนคิดเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้อง หมายความว่าถ้าตัวเองจะได้เนี่ย จึงคิดได้